เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงเปิดสถิติ H2H ทีมชาติไทยชุด U23 ปีพบทีมชาติทาจิกิสถานในครั้งนี้นะโดยทัพช้างศึกมีลุ้นได้เลยนะฮะเมื่อด้านของมาสดาอิชิอินะฮะหัวหน้าโค้ชญี่ปุ่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่ผนึกกำลังกับทางด้านของโค้ชระอิสระสิโตโรนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U23 ปีลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคมในครั้งนี้โดยทางด้านของทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม C ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบีย อิรัก และก็ทาจิกิสถาน โดยเป้าหมายในการชิงตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม 2024 รอบสุดท้ายครั้งหน้าประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ทีมชาติไทยชุด U23 ปี มีคิวลงสนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม พบกับทางทีมชาติทาจิกิสถาน ทีมแกร่งเอเชียกลางในวันที่ 22 เมษายน เวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามอันจาดูฟสเตเดียมในครั้งนี้ โดยสถิติพบกันระหว่างทีมชาติไทยชุด U23 ปี พบกับทางด้านของทีมชาติทาจิกิสถานชุด U23 ปี ปรากฏว่าทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยพบกันในรุ่นนี้ สิ่งที่น่ากังวลใจและก็น่าสนใจก็คือ ผลงานทางด้านหลังสุดของทางด้านของทาจิกิสถาน ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย เสมอ 2 แพ้ไป 3 หนึ่งในนั้นคือแพ้กับทางเวียดนาม U23 ปีไป 0-1 19 เมษายน 2024 นะฮะ ทาจิกิสถานแพ้อิรัก 2-4 ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 16 เมษายน ทางด้านของทาจิกิสถานก็แพ้ซาอุดิอาระเบียไป 2-4 23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 23 มีนาคม 2024 ทาจิกิสถานเสมอเวียดนามไป 0-0 ฟุตบอลอุ่นเครื่อง 20 มีนาคม ปี 2024 ทาจิกิสถานแพ้เวียดนามไป 0-1 ฟุตบอลอุ่นเครื่อง และ 12 กันยายน 2023 ทาจิกิสถานเสมอออสเตรเลียเป็นต่อ1 U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบคัดเลือกในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ H2H นะฮะคือทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนในรุ่นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสถิติของทางทีมชาติไทยยังเป็นต่ออยู่ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าเย็นนี้จะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด U23 ปีกันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกนะฮะอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ โดยในช่วงทีมชาติไทยในศึกทัพช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมเอาชนะทีมชาติเวียดนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม AFC ฟุตซอลอาเซียนคัพ 2024 ลงสนาม 3 นัดคว้าชัยไป 3 เกมติดต่อกันเก็บเต้าแต้มเต็มนะฮะซึ่งความรู้สึกของแฟนบอลอาเซียน หลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มของเอเชียได้เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกกันก่อนก็แล้วกันไทยแลนด์แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเวียดนามเล่นได้ดีมากจากแฟนบอลมาเลเซียคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยพวกคุณเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าในแมตช์นี้แม้ว่าในครึ่งหลังเราจะเล่นได้ดีกว่าแต่ว่าทำประตูไม่ได้อีกแล้วขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมายินดีกับประเทศไทยและก็เวียดนามที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ได้คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นหมายเลข 11 มูฮัมหมัดอุสมานบูซาของประเทศไทยคือกองหน้าฟุตซอลระดับโลกอย่างแท้จริงเขาคนนี้แข็งแกร่งมากนะรวดเร็วและก็มีลูกยิงที่เฉียบคมมากมายคอมเมนต์ต่อมาดีเกินไปไทยแลนด์ผ่านเกินกว่าระดับอาเซียนไปแล้วในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาไทยยังแข็งแกร่งอยู่นะแกร่งกว่าเวียดนามเล็กน้อยอย่างไรก็ตามทั้งสองทีมได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปจากแฟนบอลเวียดนามในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามและก็ไทยเป็นพี่น้องกันตลอดไปคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยนะคอมเมนต์ต่อมาฉันไม่สนว่าเวียดนามจะผ่านควอเตอร์นี้ไปแล้วแต่ฉันยังคงเชียร์อินโดนีเซียซึ่งสำคัญที่สุดสำหรับฉันในช่วงนัดที่แล้วโดยอินโดนีเซียเนี่ยเอาชนะออสเตรเลียไปได้ 1-0 ผมจะจำเกมนั้นไปตลอดไปคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากผู้เล่นเวียดนามได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในครั้งนี้แล้วคอมเมนต์ต่อมาเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประเทศไทยหากพวกเขาเอาชนะรอบแบ่งกลุ่มของ AFC 23 ปีอาเซียนคัพในวันพรุ่งนี้และเวียดนามและก็ไทยแข่งขันกันในรอบก่อนรองชนะเลิศได้คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเล่นได้ดีมากจากประเทศไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาเกิดอะไรกันขึ้นในเกมนี้ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากเลยครับคอมเมนต์ต่อมาอุสมานบูซาคุณเล่นได้ดีมากเลยนะคอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเกมที่ดีมากเพื่อนของฉันคอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยแข็งแกร่งที่สุดเลยนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชไทยสร้างชื่อกระหึ่มเอเชียบทสรุปทีมชาติเมียนมาพบทีมชาติจีนโดยอาจารย์บุญเลิศเจริญวงศ์นะฮะกุนซือฟุตซอลชาวไทยพาทีมชาติเมียนมามาสร้างชื่อกระหึ่มเอเชียโค่นทีมชาติจีนสุดระทึกนะฮะสุดท้ายแบ่งกลุ่มนัดเอเชียไปในครั้งนี้โดยการแข่งขัน AFC ฟุตซอลอาเซียนคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป A นัดที่ 3 ที่สนามบางกอกอารีนาในวันที่ 21 เมษายน ปรากฏว่าอาจารย์บุญเลิศนะฮะเจริญวงศ์โค้ชชาวไทย พาทีมชาติเมียนมาสร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์หลังพลิกแซงเอาชนะยักษ์ใหญ่ทีมชาติจีนไป 3-1 ส่วนรายชื่อผู้ทำประตูก็จะมีดังต่อไปนี้ เมียนมาได้จากทางด้านของเลียงบินตุน เฉินซีเหมิง และก็โคโคบรวิน ส่วนจีนได้ประตูจากด้านของไมไมตี้ในครั้งนี้นั่นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะ สามารถเอาชนะทีมชาติจีนยักษ์ใหญ่ไปได้ 3-1 ธรรมดาที่ไหน ก็ไปให้กำลังใจกุนซือของเรากันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมิเกล โรดริโกเปิดใจหมดเปลือก หลังพาทีมชาติไทยปิดเกมเวียดนามอีกนัดเดียวลุยศึกฟุตซอลโลกในครั้งนี้ โดยมิเกลพอใจไทยชนะรวด 3 นัด ตั้งเป้าพาทีมถึงนัดชิงให้จงได้ หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป 2-1 นัดที่ 3 ของการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 กรุ๊ป A ทำให้ทีมชาติไทยมีทั้งหมด 9 แต้มเต็ม ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยเป็นแชมป์กลุ่ม โดยมิเกล โรดริโกกุนซือชาวสเปนของทีมชาติไทย กล่าวหลังจบเกมนะว่าครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นได้ดีเป็นอย่างมาก จริงๆแล้วเราน่าจะทำประตูได้ 3-4 ลูก แต่ว่าจังหวะจบสกอร์ยังคงเป็นปัญหา พอออกสตาร์ทครึ่งหลังแล้วก็โดนตามตีเสมอไป 1-1 ทำให้เกมของเรานั้นช็อตไปดื้อๆนะฮะ ซึ่งก็ต้องชมเวียดนามด้วยที่เล่นได้ดี และพอเรามาได้ประตูขึ้นนำ 2-1 ทำให้ทีมผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งผมก็พอใจที่เรานั้นเก็บชัยชนะได้ทั้ง 3 นัดในรอบแรก ตอนนี้ทุกทีมในอาเซียนถือว่ายกระดับขึ้นมาหมดแล้ว เวียดนามที่มีโค้ชดิเอโก้ กุสโตสตี้ซึ่งเป็นเพื่อนรักของผม พวกเขาก็ยกระดับขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียว ทำให้ไม่ง่ายที่จะเอาชนะพวกเขาได้อีกต่อไป ส่วนในรอบ 8 ทีมสุดท้ายผมคิดว่าเรานั้นน่าจะไปเจอกับทางด้านของอิรัก ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน เพราะพวกเขาเป็นทีมที่เล่น power play ได้ดี และก็พัฒนาฟุตซอลขึ้นไปมากเลยนะ เนื่องจากมีโค้ชคาเคาที่เคยเป็นแชมป์ยุโรป 2 สมัยมาคุมทีม ซึ่งเราเองนั้นต้องการที่จะไปฟุตซอลโลกเราจะต้องผ่านอิรักให้จงได้ และผมก็มองไปถึงนัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้ด้วย ที่ตั้งใจจะเข้าไปเล่นให้จงได้ในรายการนี้โปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลทีมชาติไทยจะพบกับทีมอันดับที่ 2 กรุ๊ป B วันที่ 14 เมษายนเวลา 18 นาฬิกาที่บางกอกอารีนาในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สรุปดาวซัลโวชุดU23 ปีเอเชียนคัพ 2024 หลังเกมนัดที่ 2 โดยเผยอันดับดาวซัลโวศึกฟุตบอลเอเชียนคัพU23 ปีหลังจากที่ ลงสนามไปแล้วมากถึง 2 นัด ครบทุกกลุ่มแล้วนะฮะ โดยการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ลงสนามไปแล้วมากถึง 2 นัด ในรอบแบ่งกลุ่มพร้อมได้ 5 ทีม ผ่านเข้าไปลุยในรอบน็อกเอาท์ประกอบไปด้วยกาตาร์เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อุซเบกิสถาน และก็เวียดนาม โดยยังเหลืออีกแค่ 1 ทีมจากกลุ่ม A และก็ 2 ทีมจากกลุ่ม C ที่จะต้องลุ้นผลในเกมที่ 3 เพื่อจะเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้าย หลังผ่านไป 2 นัด อันดับดาวซัลโวในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพU23 ปีมีดังต่อไปนี้ อันดับ 1 ทำไป 3 ประตู อับดุลราราดิฟนะฮะ ไอมันชายา และก็อียองจุน อันดับ 2 ทำไป 2 ประตู รุสตัมโซรอฟ ทาจิกิสถาน และก็บุนวิทาจากทางด้านของเวียดนาม อันดับ 3 ทำไป 1 ประตู โกมังแตกูจากอินโดนีเซีย อารีจัสซิม ฮัสซัน คาริช มุนดาตอ โมฮัมเหม็ด และก็คาราซาอัชจากทางด้านของอิรักนะฮะในครั้งนี้ และก็ยังมีทางด้านของทางนักเตะไทยของเราก็จะมีวาริชชูทอง และก็ธีรศักดิ์เผยพิมายของไทยทำคนละ 1 ประตูที่ชนะอิรักได้ในครั้งนั้นสำหรับการแข่งขัน 2 นัดแรกมีประตูเกิดขึ้นทั้งหมด 14 ประตู จากทั้งหมด 16 เกม เฉลี่ย 2.75 ประตูต่อนัด โดยซาอุดิอาระเบียเป็นทีมที่ยิงได้เยอะที่สุดถึง 9 ประตู ส่วนทีมที่ยังไม่มีประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ประกอบไปด้วยออสเตรเลีย UAE จีน และก็ทางด้านของมาเลเซียในครั้งนี้นั่นครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดU23 ปีในครั้งนี้กันด้วยนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ